Pronoun แน่นอน โอเคนะ อ่ะให้มาดูหลักการเรื่องนี้ครับ หลักการเรื่องนี้ทำยังไงครับ หลักการเรื่องนี้คือให้ดูคำข้างหน้าไฮไลท์18 ดอก ไฮไลท์20 380 ดอกนะครับนะ คือให้ไฮไลท์นี่ดูคำข้างหน้าช่องว่างครับ หมายความว่าโจทย์เนี่ยเว้นตรงนี้ไว้ใช่ปะพี่เคนเห็นแล้วนะว่ามันเป็น relative pronoun พี่เคนจะวิ่งไปที่คำข้างหน้าช่องว่างเลย ว่าคำข้างหน้าช่องว่างเป็นคำประเภทอะไร เป็นหมวดหมู่ของสถานที่ เป็นหมวดหมู่ของสิ่งของเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับจำแนกให้ออกนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้การแปลแค่คำข้างหน้านิดเดียวครับ แต่หลักๆมันเป็นคำที่เรารู้อยู่แล้ว อย่างเช่น หมวดหมู่ของคนนะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อคนนะลูก เป็นแบบอาชีพก็ได้นะ หลักๆ มันจะชอบเป็นอาชีพ หรือตำแหน่งงาน เช่น manager staff teacher policeman firefighter firefighter คือนักผจญเพลิงนะ นักดับเพลิงอะอะไรอีกัน nurse นะ doctor waiter waitress student ก็ได้นะเออ man ก็ได้ men woman children ได้หมด เป็นหมวดหมู่ของคนนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นหมวดหมู่ของคนเนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้เลือก 3 อันนะครับ เดี๋ยวพี่เห็นค่อยว่ากัน แต่ง่ายว่าถ้าเป็นหมวดหมู่ของคนเนี่ย มันก็จะมีคำตอบอยู่เซตหนึ่งที่เอาไปตอบได้ ถ้ามันเป็นหมวดหมู่สถานที่อันนี้ชัดนะครับ หมวดหมู่สถานที่ เช่น ถ้าข้างหน้าเป็นคำว่าลอนดอนสมมตินะ สถานที่ tower อย่างนี้ก็ได้นะ หอคอยนะ pronoun ที่ใช้คำว่า where อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมเนี่ย แค่นี้เอง ดูคำข้างหน้า แยกให้ออกว่าเป็นคำประเภทอะไร ถ้าเป็นสิ่งของคือสิ่งไม่มีชีวิตอะโต๊ะตู้ตั่งเตียงนะ บางครั้งก็เป็นสุนัขก็ได้นะ ไม่ใช่คนอะนะครับ สถานที่ตอบ where ได้เลย เป็นสิ่งของตอบ which ได้เลยนะ ถ้าเป็นเวลาวันเดือนปี ไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาแบบกี่โมงนะ เป็นวันคริสต์มาส เป็นช่วงเวลาก็ได้ เช่น ในปี 2023 อะไรอย่างนี้เป็นต้น in the morning นะ เป็นเรื่องของช่วงเวลาใช้ which ได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของเวลาก็ใช้ when ได้เลย ตอบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ 3 สิ่งนี้ คือถ้าข้างหน้ามันเป็นคน ข้างหลังเป็นกริยา คือเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ ถ้ากรณีที่ข้างหน้าช่องว่างเป็นคนเนี่ย เราต้องมาดูเพิ่ม คือดูคำข้างหลังเพิ่มนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าช่องว่างไม่ใช่คนเนี่ย เราตอบได้เลย แต่ถ้าข้างหน้าช่องว่างเป็นคน เราต้องดูข้างหลังเพิ่ม ข้างหลังเป็นประโยคนะ ถ้าเป็นเคนตัดข้อ D dog ทิ้งก่อน which อันนี้ก็ได้นะครับ ข้อนี้เลยตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย choice เป็น WH question มันเป็นเรื่อง relative pronoun คำข้างหน้าคำว่า teacher เป็นคน คนก็มี 3 กรณี who whom whose เพราะฉะนั้นพี่เคนตัดข้อ D dog ทิ้งก่อน which ไม่ใช่ ดูคำข้างหลังเพิ่ม help help เป็นกริยาครับ สังเกตได้จากเติม ed เป็น verb ช่อง2เนาะ เป็น verb พันธหน้าเป็นคนหลังเป็นกริยา เราใช้คำว่า who คือตอบข้อ A เห็นไหมเป็นเรื่องนะไม่มีชีวิตนะ ไม่มีชีวิตก็ตีว่าเป็นสิ่งของนะครับ เป็นนามธรรมพันถ้าเป็นสิ่งของข้อนี้ต้องตอบ which ครับ แต่บังเอิญบังเอิญข้อนี้เป็นไง ไม่มี which ทำไงอ่ะ ไม่มี which ต้องตอบ which แต่ไม่มี which ใช้อะไรแทน ใช้ that แทนนั่นเอง เห็นไหมตัวจริงไม่ปรากฏ ใช้ตัวสำรองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ that นะครับ ตอบ that นะ